สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้นำเสนอเมนูมื้อเย็นนะคะ แสนอร่อยค่ะ ไข่เจียวชะอมนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ ไข่เจียวกรอบๆนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิมะม่วงนะคะ ทุกคน ใส่มะม่วงนะคะ แล้วก็มีผักต้มผักลวกนะคะ มะเขือ กะหล่ำดอกนะคะ ทุกคน กวางตุ้งนะคะ นำไปนึ่งนะคะ ไปลวก แล้วก็ยังมีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้านะคะ ปลาร้าสุกนะคะ บีบมะเขือเคือนะคะ ตามด้วย ปลาฉู่ฉี่ปลาดุกนะคะ ทุกคน แสนอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ทอดชะอมนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูมื้อเย็นนะคะ เป็นเมนูที่แสนอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานแบบเบาๆนะคะ ทุกคน กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิ ไข่ชะอม ฉู่ฉี่ปลา ผักนึ่งผักลวกนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ